กล้องสบายๆแนะนำตัวพี่หน่อยกล้อง
สวัสดีครับ ผมก้องนนทองพลบุญครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาสามสี่อาทิตย์แล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พลักบุญครับ
อยู่ที่ขอนแก่นเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ก็ปั้มกับพวกพี่ปังตอกับปืนใหญ่ครับ
อืมก็คือเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ในค่าย ครับผม ตอนนี้ยี่สิบแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสี่หกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้เรามาเจอกับน้องฟาร์ม
ครับผม
เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
ครับผม สุดท้ายครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอะ
ก็ช่วงแรก ๆ ก็เตะขาก็เดินเรื่อย
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ๆ ก็เรื่อยๆครับผม
ก็ต่อยตามสไตล์เนาะแล้วค่อยแก้ไขตรงนั้นเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่นะครับ
ที่รังสิตนี้ วันนั้นเราเจอกับ
เจริญเกียรติครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะน็อกยกสองครับ
ชนะน็อกมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองแต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบเอ็ดวันนี้ถ้าเช้าเข้าไปสอบหนักหรือชั่งน้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
มาเกินหน่อยๆครับ
ประมาณ
ประมาณสี่ขีดห้าขีด
อ๋อก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
ด้วยเย็นนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนกัน
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็สามสี่กิโลครับ
สามสี่กิโลได้ เราต่อยมวยมารูรูตอนนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับผม
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากติดตามครับ เย็นนี้ครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่า วันนี้เราต่อยคู่แรกช่องทูนะปวดหัวเลย
ครับผม
อ่ะขอให้น้องโชคดีครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถามน้ำเดี๋ยวถามน้ำเงินนิดนึงเถิบมาหน่อยครับน้องชายเถิบมานิดนึงเถิบมานิดหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยเถิบมาตรงตรงนี้หน่อยครับใกล้ๆโอเค
โอ๊ตเอาไปนู้นได้ป่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายคู่แป๊บนึง เดี๋ยวน้องขยับไปนี้เออขยับไปนี้
เพราะว่าเขาจะถ่าย โอเค อ่า น้ำเงินสัมสัมภาษณ์แดงมาแล้วนะน้ำเงินแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลครับ
ครับ ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็แพ้แล้วก็ชนะแล้วก็แพ้
ครับ แพ้ชนะใครจำชื่อได้ไหม
ชนะคอตาครับ
ครับ ชนะคอตต้าพลิกด้วยนี่
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็มาแพ้อีกอยู่ที่นี่ครับ
ครับแพ้ใคร
แพ้คอตา
แพ้คอตต้า เท่ากับว่าเราก็เจอคอตต้ามาสองไฟต์นะครับ ดูเดือดเลย น้ำหนักตัวน้องชายมาสอบยัง
ประมาณเกินประมาณขีดสองขีดครับ
อ๋อ เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะครับ ซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่กับพวกพี่อยู่บนกฎที่จ่าติ๊กอุบลครับค่ายทหารอุบลครับ
ครับ จากที่อุบลอยู่ที่อุบลใช่ไหมผู้ชกไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เขาเป็นมวยประเภท
แนะนำตัวพี่หน่อย
อาวุธหนักแรง เราประเภทไหน
ใช่ครับ ก็
ฝีมือหรือบู๊
ซ้อมมากี่วันครับ
เดินเรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆครบเครื่องหลากหลายเลยนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ อยู่ที่จังหวัด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ของ
อ๋ออยู่ที่สกลเลย
ของเราเท่าไหร่ประมาณสัก
มีใครเป็นคู่บ้างคู่ซ้อมบ้างอยู่เนี่ย
ประมาณห้าสี่ห้าสิบห้า
ห้าสี่ห้า
ในค่ายตัวอย่างเยอะกันเนาะ
นะครับมาไฟต์นี้สามโลมั้งสามสี่โล
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสี่โลครับ
ไม่ไม่เกินนี้นะเคยชกออกช่องถูกกี่ครั้งเนี่ย
เราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ สี่ครั้งเนี่ยครับ
สี่ครั้งละไม่ได้
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ตื่นเต้นอะไรละ นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามา
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เจอกับ
ปล่อยๆประมาณสัก
ดินดำเคยต่อยกันไหม
ก็ไป
ครั้งแรกเลย
ขออีกทีเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
ได้ศึกษาเกมมาต่อย
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
ห้าสี่โอเค ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเต็มที่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผน
โอเค อ่ะ ดูรูปร่างและตัวชัดๆทั้งคู่ครับ
ตามสไตล์ก่อนเนาะแล้วก็แก้ไขตรงเวทีเอา
ใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งโอเค ได้ได้